สวัสดีครับผมสวัสดีครับ กินเที่ยวตามรอยวิถีบ้านๆนะครับผม วันนี้มี item มีของเล่นใหม่มา มาอัปเดตเนาะ นี่ อุปกรณ์จับปลานะครับผม อาจจะได้กุ้งหอยปูปลาแบบไหน ก็เดี๋ยวลองมาอัปเดตให้ดูกันนะครับ ก็วันนี้สั่งมาสามชุดนะครับผม หนึ่งชุด มันก็จะมีหลายรูให้เราเลือกเนาะตั้งแต่สามรู อ่าสามรูสามสี่หก แปด ไม่แน่ใจ แต่สามนั้นมีแน่เนาะแต่นี่แปดรูแปดรูน่าจะเยอะสุดแล้วนะ นี่แปดรูเวลาเราซื้อมาเนี่ยมันจะไม่ได้แบบสำเร็จแบบนี้นะมันก็จะเป็นสองชิ้น สองชิ้นมีบนมีล่างเนาะเราก็เอามาประกบกันนะ แล้วก็ แปดรูมันก็จะมีงาให้เราเนี่ยเป็นเกลียวแบบนี้เนาะ เป็นงา เป็นงาพร้อมกับเกลียวเนาะ ก็เวลาเราประกอบแล้วมันก็จะเป็นเกลียวเราก็เอามาหมุนแบบนี้ได้เลยหมุนใส่แบบนี้ หมุนให้สุดแล้วก็ดันให้แน่นเลย แล้วมันก็จะจะแน่นปึ๊กเลยเนาะ แล้วก็จะแถมเชือกมาให้นี่แถมเชือกมาประมาณหกเมตร เนี่ยเราก็มามัดตรงนี้ตรงรูเนี่ยมันจะมีรูให้นี่เนาะ จะมีรูให้เนาะ ก็ หนึ่งชุด ก็เขาจะ เขาจะแถมเหยื่อมาให้เป็นไส้เดือนนะครับนี่ เป็นไส้เดือนบด เป็นภาษาจีนนะเนี่ยเป็นภาษาจีนแต่อ่านดูแล้วแปลดูแล้วมันจะเป็นแบบไส้เดือนบดละเอียดอัดมาเป็นก้อนๆก็จะเป็นอาหารของพวกกุ้งหอยปูปลานั่นแหละ ก็เขาก็จะแถมมาให้นะ แล้วเขาจะมีกระป๋อกระป๋อเล็กๆเอาไว้ใส่นี่ กระป๋อเล็กๆแบบนี้นะมันก็จะเป็นเกลียวแบบนี้ อุ้ย นี่ เราก็เอาไอ้เนี่ยใส่เนี่ยอันนี้ใส่ได้สองครั้งนี่ดูแล้วนะ มันเหมือนจะแบ่งใส่ได้สองครั้งแหละครับสองสามครั้งแหละ ใส่ในนี้แล้วแล้วก็ปิดฝาปิดฝาแล้วก็ เอาใส่ไป เนาะเอาใส่ไปอันนี้เหลือแล้วก็เก็บไว้เนาะเก็บไว้ ใช้ครั้งหน้า ก็ เขาจะเอาอาหารชนิดอื่นใส่ด้วยก็ได้นะก็นาเดชน์ก็เตรียมมาแล้วนี่ ก็เตรียมมาแล้วครับนี่ อันนี้เราจะเอาไปทำให้มัน มีกลิ่นหอมก่อนนะก็เอาใส่พอประมาณนะครับเอาใส่พอประมาณก็ไม่ต้องใส่เยอะนะ ก็เอาไอ้นี่ใส่ไปด้วยเวลาเราดักเนี่ย เวลาเราดักเราก็ เอาเหยื่อใส่ไปแล้วก็หาก้อนหินหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันถ่วงน้ำหนักเนาะ เราก็เอาโยนลงไปในน้ำเลย ไม่ต้องโยนไปไกลจากฝั่งมากเนาะก็หาที่เหมาะๆเลย ก็เอาโยนลงไปแล้วก็มัดเชือกไว้ ก็ มัดเชือกก็เอาแอบแอบน้อยเนาะเพราะว่าก็มีคนหากินแบบนักขนาดเนาะเขาอาจจะเอาเอาเอาไปก็ได้นะครับผม ก็เอาใส่แบบนี้เนาะ ก็วันนี้จะไปลุยกันเลยนะครับผมก็จะได้ผลอย่างไรก็ฝากติดตามด้วยเด้อ เดี๋ยวเราไปพอกันในคลิปต่อไปเลยครับผม